เออ
นะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วแหละมันเลยแบบยากอะไรเงี้ย
ปิดไฟก็ไม่ได้ปิดไฟก็ไม่ได้เหรอ
อะไรนะ แต่ก็คำก็ ทุกวันนี้ที่คำอยู่คิดว่าโอเคนะ
เออ
สำหรับพี่คิดว่าโอเคแต่ว่าโลกมันจะปั่นป่วนมากนะถ้าเกิดสมมติเราเป็นครอบครัวจริงๆมีลูกมาจริงลูกเราจะมองหน้าคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมว่าพ่อแม่เราเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลยอย่าดีกว่า
เออ
แต่เขาบอกว่า ถ้าเขาบอกว่าถ้าคบกันจริงคือมันจะบันมากเลยนะ
มันจะมันเขาพูดว่ามันจะมันเหรอ
มันจะบันบัน
บัน
มันจะอะไรนะ
บัน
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 บันไลใช่ไหมอ๋อ มันบันไลแน่นอนคือคบกันมา10 กว่าปีอ่ะ15 ปีอ่ะเป็นเพื่อนกันมาเห็นกันมาทุกซอกทุกมุมแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เลือกผู้หญิงก็เลือกด้วยกัน
อืม
ไปกับผู้หญิงก็ไปด้วยกัน
เออ
เออ
ขับรถตามกันถามมันก็ได้ขับรถตามกันเห็นมาทุกอย่างแล้วว่ามันยากนะ
เราเคยนึกภาพในหัวไหมคะว่าถ้าคบกันแล้วภาพมันจะออกมาเป็นแบบไหน
พี่เอาภาพออกจากหัวเลยพี่ไม่เอาไม่นึกไม่พยายามนึกเลยเพราะว่าเรารู้อะเรารู้นิสัยกันแล้วเราปรึกษากันแบบแทบจะทุกเรื่องค่ะจริงๆหลังๆมาเนี่ยปรึกษาแบบอะไรที่มันเป็นผู้ใหญ่หมดเลยนะเรื่องแบบธุรกิจชีวิตเรื่องเงินเรื่องบั้นปลายเรื่องอะไรอย่างนี้หมดเลยเลยแบบรู้สึกว่าอ๋อไอ้นั้นมันเป็นวัยเด็กของเราอะที่เรา
ไม่นึกเลย
happy เราสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วพอคนจิ้นอะถามว่าเราดีใจไหมทุกคนดีใจหมดแหละเพราะว่าก็ถือว่ามีคนรักเราสองคนอะไรอย่างงี้แต่มันเรือผีอะน้องอย่าพายเลยน่า
เรื่องผิด
เดี๋ยวไป
กลัว
มันไม่แล่นใช่ไหมพี่นี้
มันไม่แล่นน้องมันแล่นแบบอืดๆอืดๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะพาลงเหวกันไปหมด
เราเคยแบบว่าจับมือนอนเอ้ยจับ
จะมือร้อน
แต่ อันน่ากลัวมากเลยอะน่ากลัวนะ
จับมือนอนกันแล้วจับมือนอนกันแล้ว
เราเคยจับมือแบบคุยกันเฮ้ยโอ๊ตยังไงดีวะอะไรเงี้ย
เราเคยคุยกันแบบงงๆด้วยนะเฮ้ยมึงหรือว่าเราถ้าเราแบบไม่มีใคร38เราแต่งดีไหมวะแต่งกันดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาซองแต่งเอา
เราจะมาจุ่มกันไม่ใช่
แต่งเอา
ซอง
หรอ 38อ่ะ
ซอง
แต่งเอาซองด้วยเหรอ
ใช่แต่งเอาซอง
แต่งเอาซองแต่งเอาสังคม
คือ เคยคุยแต่งเอาสังคมแต่สังคมอ่ะออกจากงานแต่งเราไปหมดแล้วนะไม่เอานะคือเราเคยคุยกันคุยเล่น
เออ เออ
แต่พอถึงวัยเนี่ยมันจะ38อยู่แล้วมันจะ38แล้วตอนเนี้ยพี่นิก 37
เออ เขายืดนะตอนนี้เขายืดเป็น40
เขายื่นเวลาแล้วเหรอ
ยืดให้เป็น40
มึงไปเรื่อยโอ๊ต อยากจุ่มก็บอกโอ๊ต ชอบพูดเล่นพูดไปเรื่อย
พี่นีน่าคิดว่าเคมีตรงไหนมันทำให้คนมาจิ้นกันได้ขนาดเนี้ย
พี่นี้ว่าความสนุกค่ะความสนุกแล้วก็ความโบ๊ะบะเนาะเวลาเรา
เออ
อืม
คุยอะไรไปเขาตอบเรามาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมันเหมือนมันดูเข้าขากันคนจะชอบแบบพี่มันมีสคริปต์ไหมพี่
มันดูเข้าขากันนะ อ่
เออ
มีวางแบบกรอบว่าต้องอย่างนี้แล้วมุกนี้อะไรไม่มีนะด่าก็ด่าเพียวด่าแบบเรียวๆเลยไปถึงก็คือซัดเลยเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะไม่ค่อยฟัง
า
บีฟว่าแบบสมมติว่ามีแขกมาอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ฟังบีฟก่อนด้วยเพราะเราอยากรู้เรื่องของแขกมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นก็เลยจะได้ยินเสียงแบบฝนที่แบบคอยพูดเข้ามาว่ามอนสเตอร์ฝนเนี่ยพูดเข้ามาว่าเฮ้ยต้องอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ก็คือเราไม่ได้อ่านบีฟ
ให้เขาสคริปต์หน่อย
ให้เขา skip เลยแล้วก็เดี๋ยวเราอยากรู้เองเราถามเองเป็น
เออ
feel นั้น
เอออืม
เป็นเพราะเราเหมือนกันมากกันหรือเปล่า
มันเป็นแฝดกันนะคะเป็นเราเหมือนแบบเป็นโอ๊ตในร่างผู้หญิงโอ๊ตก็เหมือนเป็นซานิในร่างผู้ชายคือมันรู้ทางกันไปหมดแล้วอะพอคนเรามันรู้อะไรกันมากเกินไปมันน่ากลัวนะจับมือเนี่ยไม่ได้จับมือพากันไปนอนนะจับมือไปตายดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดยังเหลือคนนึงอยู่เนี่ย ชีวิตเราลำบากแล้วความลับเราอยู่ที่มัน
อ่
เออ
เราเลยพูดว่าถ้าเราจะตายให้ตายไปพร้อมกันนะเพื่อนเพราะว่าความลับมันเยอะถูกต้องมันเยอะมากค่ะ
า พอเราจะได้หายไปหมดเลย
ด้วยความที่สนิทขนาดเนี้ยคนของแต่ละฝ่ายเขาเข้าใจไหมพี่
พี่ว่าต้องเข้าใจค
อืมื
อพี่อยู่แบบสนิทกันมา10กว่าปี15ปีแล้วอะทุกคนที่จะเข้ามาในชีวิตจะเห็นเพื่อนหมด
อืม
จะรู้หมดว่าสไตล์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะเข้ามาจะแบบจะเป็นคนแบบไหนก็แล้วแต่เขาต้องรักเราแบบที่เราเป็นเรา
อืม
อืม
เขาต้องชอบแบบที่เราเป็นแบบนี้แหละหรือว่าเราเป็นคนทะลึ่งอ่ะก็ต้องรู้ว่าอ๋อเราทะลึ่งแต่เรามีขอบเขตนะเราจบแค่นี้นะเราไม่ได้แบบแลกเราไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยคือพี่นี้จบแค่นั้นพี่นี้จะสไตล์เหมือนผู้ชายกอด
ก็ต้องรับได้ อืม อืม
อืม
คอผู้ชายเล่นได้อะไรได้อย่างเงี้ย
แต่อย่างพี่โอ๊ตบอกตอนนี้มีสาวคุยแล้วกลัว
อ่
เออเพราะว่าพี่นีก็
ไหมคะว่า
า
สแกนเราด้วย
ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยเพราะว่าสาวเขาเข้าใจ
เออ
คือโอ๊ตอะมีสาวทุกคนอะพี่นี้ว่าสาวเขาน่ารัก
อืม
อืม
เขาน่ารักตรงที่ว่าเขาเห็นว่าสังคมเพื่อนเป็นยังไง
อืม
บางคนอะเอาตัวออกจากสังคมเพื่อนไปเลย
อืม
คือไม่มาไม่เข้ามาเลย
เออ
ไม่เข้ามายุ่งเลย
แล้วเราก็ถามมันนะว่าเขาไม่มาอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็บอกเหมือนเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านดีกว่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เก็ตว่าอ๋อโอเคครับทุกคนอยู่ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกันสไตล์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
เชื่อว่าโอ๊ตเขาดูแลได้อะเขาจัดการเรื่องของเขาได้อะ
แต่คนนี้เราก็สแกนให้เขาใช่ไหม
เออเขาบอกว่าเราช่วยสแกนด้วย
คือเราจะไม่ละลาบละล้วงเพื่อนขนาดนั้นแต่ว่าเขาจะเป็นคนค่อยๆค่อยๆพูดเองคือพี่นี้เป็นเหมือนผู้ชายอ่ะ
มาปรึกษาเราใช่ไหม
คือเหมือนผู้ชายถ้าเขาอยากพูดเราจะเป็นฝ่ายฟัง
อ่า
ว่าอ๋อประมาณนี้
แต่จะไม่ไปถามไหมอ่ะ
แล้ว ใช่แต่พี่นี้จะพูดกับเขาว่าไปให้สุดไปให้เต็มที่
อืม
วันหนึ่งจะได้ไม่เสียใจ
อืม
สมมติถ้าจะต้องเสียใจให้เสียใจที่เราเต็มที่แล้วที่เราถึงที่สุดแล้วแค่นั้นเลยเพราะฉะนั้นณตอนนี้เลยไม่ห่วงเขาเพราะเรารู้สึกว่าเขาฉลาดพอที่เขาจะเลือกว่าใครจะอยู่ข้างเขา
อืม แล้วก็พี่นี่มีหนุ่มหรือยังคะ
อะไร
แล้วคนของ
ตอนนี้
นะคะ
เราอ่ะ
คนของเรามีหรือยัง
มันก็ต้องมีคนคุยบ้างเนาะถ้าไม่มีคนคุยคือทำหน้ามาสวยขนาดนี้พี่ว่าพี่เปลือง
เออ
เอาให้คุ้มหน้าหน่อย
คือ เอาให้คุ้ม
ไอ้คุ้ม
อย่าง
เอาให้
หน่อย
คนเดิมปะอย่างคนเดิม
คุ้ม
อะไรนะ
ปะอย่างคนเดิมปะ
ไปเรื่อย คนเดิมนะคนไหน
คนไหนคือคนเดิมพี่คะ
เอาอย่างนี้คือ แล้วว่าคนของเราอะ happy คนของเราเข้าใจแล้วก็คนของเขาเข้าใจคือคนรอบข้างเราเข้าใจเราโอเคเรา
เออ
happy แล้ว
อืมพนันกันไหมคะว่าใครคู่ไหนจะ ก่อนกันจะแต่งก่อนกัน
ไม่เลยไม่เลยก็ยังมันยังพูดอยู่เลยนี่ยืดไป40แล้วไง
เออ
ว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็40ก็มีจุ่มกันไงที่มันพูดใช่ไหมมันพูดใช่ไหมอย่าบอกให้พี่พูดนะมัน
เออ
ขยายเป็น40
ต้องพูดนะ
เราจะยอมให้เขาจุ่มเหรอ
เราจะยอมให้เขา
40ฮะ
เราจะยอมให้เขาจุ่มเหรอ
จุ่มเหรอถ้า 40 ยังไม่มียังไม่ได้
พี่กลัวมันจะไม่ได้เป็นการยินยอมนะสิ บังคับพี่กลัวว่ามันจะบังคับ
เออ
ขู่เข็นเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็
หนุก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 
happy
happy ค่ะ happy ค่ะนะตอนนี้ก็ทำก็คือต่างคนต่างทำงาน แล้วก็ยังถ่ายรายการอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังทำกันต่อเนื่องอยู่
แล้วแฟนคลับที่เขาจิ้นจิ้นรักกันอยู่อะฮะ
จิ้นไปเถอะหนูชอบก็หนูก็จิ้นไปเลย หนูอยากให้โอ้หนูคอมเมนต์อะทุกอันอะใน YouTube อะพี่นี้อ่านหมดนะ แล้วก็หัวเราะไปกับสิ่งที่พวกหนูเม้นต์มาแบบเช่นแบบ
เออ
พี่เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่พี่จะได้กันเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะ38ซึ่งวันนี้มันบอกไอโอ๊ตยืดอีกแล้วนะ ยืดไป40แล้วนะ
เออ
ไปดูมันว่าจะยังไงต่อก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับการชื่นชอบอะค่ะ จริง ๆ ต้องบอกว่าแบบ ไอ้จิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีเราไม่ได้แบบเราไม่ได้บอกว่าอย่าจิ้นหรือหยุดจิ้นแต่ว่าไปเถอะถ้าชอบก็จงไปไปเรื่อยๆค่ะ
อืมโอเค
แสดงว่า40มาถามใหม่
เดี๋ยว40มาถามใหม่ใช่เพราะอีโอ๊ตมันลั่นไปอย่างนั้นใช่ไหมโอเคโอ๊ตเจอกัน
เออโอเค
ไม่ไป45แล้วล่ะ
โอ้โห45ไม่นอนดีกว่าค่ะทั้งนั้น
สี่ห้านอนละไม่จีบหนูหน่อยแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่นี้ถ่ายรูปหน่อย